ร็อบเบนตัดในแล้วยัดเสาไกลไม้ตายเด็ดอร็ดอร่อย
เคยมีนักข่าวมาถามผมว่า นักเตะในทีมบาเยิร์น มิวนิคคนไหน เสียเวลาจัดแต่งทรงผมนานสุด ก่อนที่จะลงสนามแข่งขัน ผมตอบได้เลยว่าคืออาร์เยน ร็อบเบน
ตามุลเลอร์นี่ก็ชอบบูลลี่เพื่อน ร็อบเบนผมบางแบบนั้น แกโดนล้อตลอด ตอนนี้ร็อบเบนแกผันตัวไปเป็นนักวิ่งมาราธอนสมัครเล่นไปแล้ว ร่างกายยังฟิตปึงปัง เรี่ยวแรงกำลังยังดีอยู่ สมัยแกฟิตเปรี๊ยะเอาแกลงอย่างยากอาเยนร็อบเบน อดีตแกเร็วจัด เจ้าตำนานเลี้ยงจี้จากทางกาบขวา สปีดตีนแกเร็วจีไปกับบอลในความเร็วเท่าโรลเลอร์เบดตัดเข้าในแล้วซัดด้วยซ้าย ปั่นโค้งเข้าเสาไกล แต่ละลูกงามจัดงามแต้ นี่คือลูกหากิน ปิดยากรู้ทั้งรู้ว่าจะทำแต่ก็ทำอะไรแกไม่ได้ เป็นไม้ตายประจำของแก signature ของแท้ แฟนบอลที่ไม่ชอบแกแซวว่าแม่เล่นได้แค่แบบเดียว ก็แบบนี้แหละที่เด็ดที่สุดแบ็กซ้ายทั้งโลกรู้ทั้งรู้ว่าพี่แกมีท่าเดียว แต่แกก็เลี้ยงผ่านตลอด ก็รู้ทั้งรู้ว่าจะล็อกแบบเดิมๆยิงมุมเดิมๆแต่ก็ป้องกันแกกันแทบไม่ไหว แกมีพิษสงแบบรอบด้านเลย ถือว่าประสบความสำเร็จมากตอนเล่นที่เชลซี แกโคตรมันเล่นคู่กับเดเมียนดับดูสนุกมาก พอย้ายไปเรอัลมาดริดแกก็ยังเฟี้ยวอยู่หน่อย แกมาสุดพีคก็ช่วงอยู่บาเยิร์นแกเล่นแบบอร็ดอร่อย จับคู่กับริเบรี่ไล่โจมตีทางริมเส้นกันคนละฝั่งแบบไม่หยุด เป็นตำนานที่เยอรมันไปเลย แต่ไฮไลท์สำคัญในชีวิตแกคือนัดชิงบอลโลกปี 2010 ที่เนเธอร์แลนด์บ้านเกิดแกเจอกับสเปน แกได้หลุดเดียวไปดวลกับกาซิยาสจังหวะนี้ยังไงก็ต้องเข้า ใครอยู่ฝั่งเนเธอร์แลนด์นี่เตรียมสำรอกเสียงเฮออกมาแล้วร็อบเบนได้ยิง แต่ยังกินกาซิยาสไม่ได้ กาซิยาสเซฟไว้ด้วยปลายตีนแบบโคตรเหลือเชื่อ วันนั้นร็อบเบนเลยได้เป็นแค่รองแชมป์โลก แม่งโคตรคลาสสิก ตลอดอาชีพแกแกเทพมาก แต่ก็เจ็บบ่อย มันเป็นปัญหาภายในร่างกายของแก เพราะแกเคยตรวจเจอมะเร็งอัณฑะตอนช่วงหนุ่ม มันร้ายแรงจนเกือบทำให้แกต้องเลิกเล่น แต่หมอก็รักษาแกทันนะ แกเลยกลับมารักษาร่างกายที่ไม่เหมือนเดิม แกเลิกเล่นไปแล้ว แต่ก็ยังมีกิจกรรมฟุตบอลต่อเนื่อง ช่วงไหนสบายใจก็ไปวิ่งมาราธอน แกกลับไปใช้ชีวิตสมถะ ไปแขวนสตั๊ดกับทีมบ้านเกิดแก เวลาไปซ้อมบอลแกยังขี่จักรยานไป ช่วงไหนเบื่อแกก็ไปเป็นไลน์แมนให้บอลเด็กที่ลูกชายแกเล่นอยู่ ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าเริ่มรับงานโค้ชแล้ว กับสโมสรรักของแกที่ปลุกปั้นแกมาตั้งแต่อะคาเดมี่นั่นคือโกรนิงเกน